ราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรู้ กราบคารวะพี่น้องจิตอาสาและพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสาวรสเลาเวอร์นะคะอายุ50 ปี เป็นเด็กวิชชารามหลักสูตร7 ปี อันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง กิเลส ที่ตั้งศีลไว้กับพ่อบ้านนะคะ ก็เมื่อวานนี้ <laughs> คือ ได้ไป เมื่อวานนี้แล้วก็ไปเยี่ยมแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ทีนี้พ่อบ้านขับรถ ค่อนข้างที่จะเป็นคนขับรถไวอะค่ะ ทีนี้เราก็กิเลสขึ้น <laughs> ก็เลยบอกพ่อบ้านว่า นี่ขับรถช้าๆหน่อย เขา ก็สวนเรามาว่าที่รักฉันไม่ได้ขับเร็วนะฉันขับแค่80เองอะไรเงี้ย โหนี่ขนาดขับไม่เร็วเนี่ย80เนี่ยเราก็สวนเข้าไปอะค่ะคือเราไม่ทันกิเลสค่ะก็สวนเขาเนาะขับฉันบอกให้ขับช้าๆอะไร กิเลสความกลัวอุบัติเหตุ เพราะบ้านเขาก็ เอาละนั่นคุณมีกิเลสแล้วที่รักคุณพูดอ่ะฉันเห็นกิเลสคุณนะ อ๋อ ฉันมีกิเลสจริงๆแหละ ขอโทษขอโทษบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ไปหันไปสวนกิเลสตัวเอง โหมึงนี่กลัวเนาะกลัวตายใช่ไหมอยู่ตรงไหนมันก็ตายจะกลัวอะไร ไม่ทำไมไม่พูดกับเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มึงนี่ ขยันไปสวนคณะอะไรเนี่ยลูกอีช่างสวนนะมึงอ่ะกิเลสเนี่ย ก็สอนกิเลสพักใหญ่ค่ะ น้องนวลก็บอกมาม่ามีกิเลสแล้วล่ะน้องมาม่าอย่าไปสวนฟ้าสิไปสวนกิเลสโน่นเขาบอกนะ <laughs> เขาก็เลยนึกได้เอากลับไปสวนกิเลสแทนที่จะสวนพ่อบ้านนะคะ ก็แต่บอกพ่อบ้านเขาบอกนั่นคุณมีกิเลสแล้วเขาบอกนี่นะคะ สรุปว่าเราก็ไปสวนกิเลสก็โอเคค่ะเราก็วางใจได้อะ คือไม่ต้องกลัวตายแล้วอยู่ตรงไหนมันก็ตายเนาะถ้ามันจะตายขับเร็วขับช้ามันก็ตายเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ได้ดังใจเหมือนกันค่ะเขาจะมีกิเลสสอนเพราะพ่อบ้านเขาก็ ลดความเร็วลงเหลือ65 <laughs> ก็สรุปว่าเราก็โอเคค่ะกิเลสเราก็โอเคไม่ไปสวนพ่อบ้านนานแล้วค่ะคือไม่ไปสวนพ่อบ้านนานเพราะคิดได้ไปสวนกิเลสฉันตั้งศีลแล้วแกอยากสวน ก็ถ้ามันจะตายมันก็ตายก็เลยคำเนี้ยค่ะกิเลสมันก็อ๋อเฮ้ยจริงนะกิเลสมันก็เลยยอมค่ะก็ไม่ได้สวนพ่อบ้านต่อ และอย่างก็ขอบคุณพ่อบ้านที่เขาบอกว่าเนี่ยแหละเธอมีกิเลสแล้วเธอมีกิเลสแล้วอะไรเงี้ยพ่อบ้านก็คอยชี้บอกกับลูกชายค่ะ ตอนนั้นเราก็นึกไม่ทันค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
รู้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ การล้างกิเลสนี่สามารถเป็น ถือว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวหรรษาได้นะคะ เพราะว่าล้างกิเลสร่วมกันใช่ไหมเห็นกิเลสมาแล้วก็รู้คือพูดภาษาเดียวกันไงก็เลยสามารถที่จะพูดได้ว่าเห็นกิเลส ฉันเห็นกิเลสเธอนะเนี่ย กิเลสเขาก็มาเร็วเนาะ ที่จริงพ่อบ้านท่านไม่ได้ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดหรอกนะคะ แต่ว่ากิเลสเราน่ะเร็วนะคะแล้วเราตามไม่ทันไง เราตามไม่ทันจะบอกท่านก็ได้แต่ว่าก็บอกแบบไม่มีกิเลสมันก็จะเป็นอีกอาการหนึ่งที่เพื่อน
ใช่
ก็จะไม่เห็นนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นกิเลสด้วยว่าเข้ามาไวมากเลยนะ
ค่ะ
ตามไม่ทันหรอกแต่ว่าอยู่ในท่ามกลางหมู่มิตรดีหมู่มิตรดีก็ช่วยชี้ช่วยบอก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องนัวหรือว่าพ่อน้องนัวนะคะเขาดูออกค่ะ
ค่ะ
กิเลสคนอื่นก็ดูง่ายไงคะ <laughs> เราก็ดูออกเหมือนกันดูกิเลสคนอื่นแต่กิเลสตัวเองนี่ไม่ทันนะไม่ทันก็มีมิตรดีมาช่วยนะคะค่ะ
ไม่ทัน
แล้ว การที่ได้ข้อมูลท่านก็ปฏิบัติตามท่านก็ปฏิบัติลดความเร็วเพราะเห็นว่าเรากลัวนะคะพ่อบ้านท่านก็ปฏิบัติตามตรงนั้นน่ะก็คือการที่เราพูดออกไปเราบอกกัน แล้วก็ดีครอบครัวนี้ก็คือบอกกันบอกแบบมีกิเลสแล้วก็มาล้างกิเลสกันไงคะ ล้างกิเลสกันคือทั้งบอกทางความทั้งความเร็วของรถที่ลดลงนะ แล้วก็ความเร็วของกิเลสหวังว่าครั้งต่อไปความเร็วของกิเลสที่อยากบอกเขาใจร้อนที่จะบอกเขาด้วยความกลัวของตัวเองเนี่ยนะคะมันก็จะลดลงไปด้วยค่ะเป็นการบ้านที่พี่น้องเราได้ฟังก็จะยิ้มไปด้วยนะคะว่าโอ้ครอบครัวนี้ท่านมีมิตรดีนะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยกับแม่น้องนัวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ต่อด้วยไม่แน่ใจเพราะว่าหาอ่านไม่เจอ <laughs> ท่านใดคะ ตอน
ท่านต่อไปนะคะ คุณ
สายทานไหมคะ
ขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะคะ
คุณสายทานนี่ท่านหลุดออกไปก่อนใช่ไหมคะท่านถึงเข้ามาใหม่
ค่ะ
<laughs> อยู่อีกลำดับหนึ่งเนี่ย
เอาตามลำดับที่มองเห็นไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีการแบบ คือไม่เห็นช่วงของ23เป็นต้นมาหลัง23ไม่เห็นตัวไม่เห็นที่พิมพ์นะคะ แต่มาเห็นที่30พี่ไม่เห็น23 24 24 ถึง 29
ตอนนี้ที่ ตอนนี้